กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ร่วมกันนะคะกับเครือข่ายมวลชนในพื้นที่อำเภอจะนะจัดเวทีความร่วมมือสร้างสันติสุขประชาคมอาเซียนกับกระบวนการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมนำสู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพันเอกสมชาติเปรมจิตรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลาเป็นประธานเปิดเวทีความร่วมมือสร้างสันติสุขภายใต้ชื่อเรื่องประชาคมอาเซียนกับกระบวนการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมนำสู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ร่วมกับเครือข่ายมวลชนในพื้นที่ได้แก่เครือข่ายองค์กรปกครองภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบเครือข่ายพยาบาลรักบ้านเกิดแทนคุณแผ่นดินและเครือข่ายเยาวชนทำดีมีอาชีพร่วมกันจัดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับมวลชนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามนโยบายการแก้ปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อลดการบิดเบือนต่อความเป็นจริงร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตตามศักยภาพการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเวทีความร่วมมือสร้างสันติสุขเกือบสองร้อยคนทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โดยทุกภาคส่วนก็มีความตั้งใจค่ะในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดความสงบสุขกับประชาชนอย่างแท้จริงแล้วก็คาดหวังว่าการจัดเวทีความร่วมมือในครั้งนี้จะสามารถสร้างความรักความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็คืนสันติสุขให้กลับมาได้ในเร็ววันค่ะ